สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาดูกากมันนะคะ ที่เราใช้เลี้ยงด้วงค่ะ ใช้เลี้ยงกากมันสด
มันสด เอามาตากแห้งไว้
มาใช้แทนต้นสาคูนะคะ เนื้อก็จะกลิ่นไม่แรงนะ กลิ่นหอม <laughs> จนคิดว่าจะไปทำขนมได้ มันเป็นกากมันที่เขาเอาไปทำแป้งแล้วนะคะ ก็จะเอามาโกยออกแล้วก็ตากแดด แล้วเวลานั้นเราก็เก็บใส่ถุงปุ๋ยไว้ให้ด้วงสาคู นี่คืออาหารทดแทนสาคูนะคะ เพราะว่าถ้าใช้สาคูมันต้นทุนสูงเนาะ เราก็เลือกเลี้ยงด้วยมันสำปะหลัง ตอนแรกเราก็ใช้มันสับนะคะ แต่ไม่ไหวไม่มีเวลา ก็เลยไปซื้อที่โรงแป้งมา อันนี้หนึ่งตันนะคะ ฝากกดติดตามช่องวารีบุญเกิดด้วยนะคะ มีคลิปดีๆให้ดูดีๆให้ดูเยอะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ